สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะเทวะนะครับ คลิปนี้นะครับผมอยากจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ การใส่บาตรออนไลน์ ซึ่งเรื่องนี้นะครับเคยเป็นกระแสอยู่บนโลกออนไลน์อยู่พักหนึ่งแล้วก็เริ่มมาเป็นกระแสอีกครั้งไม่นานมานี้นะครับถูกวิพากษ์วิจารณ์ถูกพูดถึงและก็เป็นที่ถกเถียงกันพอสมควรว่าการใส่บาตรออนไลน์ทำได้ไหมได้บุญไหมผิดหลักของพระพุทธศาสนาหรือไม่ สมควรหรือเหมาะสมหรือเปล่าเป็นต้นนะครับ และยังมีคำถามอื่นๆอีกมากมาย ที่มีหลายคนกำลังสงสัยอยู่ ดังนั้นนะครับคลิปนี้นะครับผมจึงอยากมาแสดงความคิดเห็นพร้อมกับแสดงเหตุผล เพื่อให้เป็นอีกหนึ่งมุมมองสำหรับท่านผู้ฟังนะครับที่จะได้นำไปพิจารณาดู ก็ฟังเป็นเรื่องเล่านะครับฟังเป็นแนวความคิดที่เล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับ แต่ก่อนไปรับฟังนะครับผมก็ขอผู้ฟังทุกท่านช่วยกันกดติดตามช่องธรรมเทวะด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้รับฟังคลิปนิทานสนุกๆธรรมะดีๆรวมไปถึงข้อมูลที่น่าสนใจอื่นๆที่เป็นประโยชน์ให้กับผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาฟังนะครับ แล้วก็ขอให้ช่วยกันกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับเอาละครับเราไปเริ่มเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ในยุคสมัยใหม่ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ววิถีชีวิตของผู้คนก็เปลี่ยนไปตามเป็นเรื่องปกติธรรมดาในสมัยนี้อินเทอร์เน็ตมีบทบาทมากมายต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์เรา หลายๆอย่างเราก็มักจะใช้อินเทอร์เน็ตเป็นเครื่องมือในการทำสิ่งต่างๆอย่างการซื้อขายสินค้าออนไลน์การเรียนการสอน การหาความรู้ความบันเทิงรวมไปถึงโลกออนไลน์ยังมีบทบาทในเรื่องของการทำบุญอีกด้วย ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาของการใส่บาตรออนไลน์นั้นทำได้หรือไม่ เรามาดูกันก่อนซิว่าการใส่บาตรออนไลน์คืออะไร แล้วการที่จะเกิดบุญขึ้นมาเนี่ยจะเกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะเมื่อใดที่เราเข้าใจหลักเหตุและผลของสิ่งเหล่านี้แล้วเราก็จะเข้าใจว่าการใส่บาตรแบบออนไลน์นั้นทำได้หรือไม่ควรหรือไม่ควรแล้วก็จะได้บุญหรือไม่ได้บุญนั่นเองครับ การตักบาตรคืออะไร การตักบาตรคือการถวายอาหารแด่พระภิกษุสามเณรจะรูปเดียวก็ได้หรือหลายรูปก็ได้ จะปฏิบัติเป็นประจำหรือจะเป็นครั้งเป็นคราวก็ได้ ตามที่ผู้ถวายสะดวก เนื่องจากพระสงฆ์มีข้อห้ามเรื่องเกี่ยวกับการเก็บอาหารค้างคืน จึงทำให้พระสงฆ์ต้องออกบิณฑบาตทุกเช้าเพื่อหาอาหารมายังชีพและดำเนินกิจกรรมทางศาสนา หากเราไม่ทำบุญด้วยการตักบาตร พระสงฆ์ก็จะไม่สามารถดำเนินกิจกรรมทางศาสนาต่อไปได้เพราะจะไม่มีอาหารในการดำรงชีวิต ดังนั้นการบิณฑบาตถือเป็นกิจของสงฆ์ที่ควรกระทำทุกวันนั่นเองครับ ส่วนวัตถุประสงค์ของการตักบาตรคือ 1. เป็นการส่งเสริมและสืบทอดพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ต่อไป 2. เป็นการส่งเสริมและบำรุงพระภิกษุสามเณรผู้อยู่ในศีลให้ปฏิบัติในธรรมได้ 3. ส่งเสริมคุณความดีของผู้ปฏิบัติทั้งผู้ที่ตักบาตรและภิกษุสามเณรผู้รับบิณฑบาต และ 4. เพื่อให้ผู้ออกบวชฝึกจิตใจในการลดอัตตาตัวตน การยึดมั่นถือมั่นนั่นเองครับ ส่วนองค์ประกอบของการทำบุญตักบาตรก็มีด้วยกัน3อย่างคือ 1. ผู้ตักบาตรก็คือตัวเราจะต้องทำบุญตักบาตรด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ มีจิตใจที่ตั้งมั่นที่ดี เจตนาที่ดี และอยากจะให้อย่างแท้จริง 2. วัตถุที่นำมาทำบุญตักบาตรนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่ได้มาอย่างบริสุทธิ์ และ 3. พระสงฆ์ที่รับบิณฑบาตของเรานั้นต้องเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์นั่นเองครับ เอาละครับ นี่คือเรื่องที่ควรรู้คร่าวๆเกี่ยวกับการตักบาตร ทีนี้เรามาทำความเข้าใจในเรื่องของบุญกันบ้าง เอาแบบสั้นๆแล้วกันนะครับ ว่าบุญนั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไร บุญจริงๆแล้วก็คือความสุขที่เกิดขึ้นจากกรรมดีหรือการกระทำความดี การประพฤติชอบทั้งทางกาย วาจา และใจ เรียกอีกอย่างว่ากุศล เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อเราเกิดความสุขในการกระทำความดี นั่นก็คือเราได้เกิดบุญแล้ว ยิ่งเรามีความสุขกับการทำความดีมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งได้รับผลบุญที่เราทำมากเท่านั้นนั่นเองครับ ทีนี้เมื่อเราเข้าใจหลักพวกนี้แล้วก็สามารถวิเคราะห์กันได้แล้วครับว่า การที่เราตักบาตรออนไลน์นั้นทำได้หรือไม่ ได้บุญหรือไม่ ผมจะขออธิบายว่าการตักบาตรออนไลน์คืออะไร วิธีการเขาทำกันอย่างไร โดยผมจะบอกข้อมูลตามแบบในข่าวที่เขานำเสนอแล้วกันนะครับ เผื่อว่าผู้ฟังบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าการตักบาตรออนไลน์เนี่ยคืออะไร หรือบางคนเนี่ยอาจถามว่ามันมีด้วยเหรอ เพราะไม่เคยได้ยินข่าวแบบนี้มาก่อนนะครับ การตักบาตรออนไลน์ก็คือการโอนเงินไปให้กับพ่อค้าที่เขาเปิดรับออเดอร์ เพื่อสั่งซื้อชุดกับข้าวก็เหมือนกับที่ชุดกับข้าวใส่บาตรที่เราเห็นตามตลาดนั่นแหละครับ พอเราโอนเงินค่าชุดกับข้าวไปให้กับพ่อค้าแล้ว พอถึงเวลาพระมาบิณฑบาตเนี่ยพ่อค้าก็จะเป็นผู้ใส่บาตรแทนเรา โดยที่พ่อค้าบางคนเนี่ยก็จะไลฟ์สดไปด้วยนะครับ เวลาใส่บาตรเพื่อให้พระเนี่ยให้ได้พรผ่านไลฟ์สดนั่นเองครับ โดยที่ตัวของเราเองเนี่ยไม่ต้องเดินทางไปใส่บาตรด้วยตนเอง วิธีนี้ก็จะสะดวกต่อผู้ใช้บริการนะครับ ก็มองง่ายๆว่า เป็นเหมือนกับการบริการประเภทหนึ่งนั่นเองนะครับ แต่มีคนจำนวนไม่น้อยนะครับที่ตั้งคำถามขึ้นมาว่า ทำเช่นนี้เหมาะสมไหม ทำได้หรือทำไม่ได้ทำแล้วได้บุญหรือเปล่าเป็นต้นนั่นเองครับ ทีนี้เมื่อเราต้องการรู้ว่าการใส่บาตรออนไลน์นั้นผิดหรือไม่ผิด เราก็ต้องมาตั้งคำถามเหล่านี้กันก่อน เจตนาในการใส่บาตรของเรานั้นบริสุทธิ์หรือไม่ เรามีจิตใจที่ตั้งมั่นที่ดีหรือไม่ เราอยากเป็นผู้ให้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อพุทธศาสนาหรือไม่ ถ้าที่กล่าวมานี้บริสุทธิ์ก็ถือว่าไม่ผิดครับ อย่างที่สอง วัตถุที่นำมาใส่บาตรบริสุทธิ์หรือไม่ อย่างแรกคือเงินที่เราโอนไปเพื่อซื้อชุดใส่บาตรเนี่ย เราหามาด้วยความบริสุทธิ์หรือเปล่า ถ้าหากเราหามาด้วยความบริสุทธิ์ก็ไม่เป็นไรครับ และในชุดอาหารที่ใส่บาตรนั้นมีของที่ไม่ควรถวายหรือไม่ เช่น มีเหล้าหรือว่าบุหรี่เป็นต้นหรือไม่ ถ้าวัตถุที่ใส่บาตรนั้นบริสุทธิ์ก็ถือว่าไม่ผิดครับ อย่างที่สาม พระที่มารับบิณฑบาตเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์หรือไม่ เป็นพระจริงใช่หรือไม่ ถ้าใช่ก็ถือว่าไม่ผิดครับ ดังนั้นหากสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้บริสุทธิ์ ก็สามารถตอบได้ว่าการใส่บาตรออนไลน์ของเรานั้นถือได้ว่าไม่ผิดครับ จริงๆแล้วการใส่บาตรออนไลน์ก็คล้ายๆกับการที่เราฝากเงินคนอื่นไปทำบุญนั่นแหละครับ เพียงแต่ต้องระวังเรื่องของพ่อค้าที่เขาจะมาหลอกหรือว่าโกงเราก็เท่านั้นเอง อันนี้จะน่ากลัวกว่านะครับ คราวนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของบุญกันบ้าง ถ้าหากถามว่าบุญในการใช้วิธีใส่บาตรแบบออนไลน์นี้ จะได้บุญหรือไม่ ถ้าจิตเรามีความสุขในการได้ใส่บาตรยังไงก็ได้รับบุญครับ เพียงแต่จะมากหรือจะน้อยเท่านั้นเอง อย่างที่บอกครับว่าบุญก็คือความสุขที่เกิดขึ้นจากการกระทำดี หรือที่เรียกว่ากรรมดี ดังนั้นหากความบริสุทธิ์ของจิตทั้งก่อนทำ ระหว่างทำ และหลังทำของเราเนี่ยผ่องใส ก็ย่อมเกิดความสุข ความปิติที่ทำให้เกิดบุญได้นั่นเองครับ แต่การใส่บาตรออนไลน์ย่อมได้บุญน้อยกว่าการตักบาตรด้วยตัวเองอย่างแน่นอน เนื่องจากการใส่บาตรออนไลน์นั้นประณีตน้อยกว่าทำด้วยตัวเอง หมายความว่าพระพุทธเจ้าสอนว่าการให้ทานจะได้รับอานิสงส์มากหรือน้อยนั้น ขึ้นอยู่กับความตั้งใจ เจตนา ความพร้อมทั้งทางกาย วาจา และใจ ดังนั้นการได้บุญหรือไม่นั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปแบบของการทำบุญ แต่ขึ้นอยู่กับเจตนาความตั้งใจของผู้ทำนั่นเองครับ เมื่อเราตั้งใจในการทำย่อมเกิดความประณีตในสิ่งที่ทำ อธิบายง่ายๆครับว่าการตักบาตรแบบออนไลน์เราเพียงแค่โอนเงินไปเพื่อซื้อชุดอาหาร แล้วก็ฝากทางร้านเนี่ยเป็นผู้ใส่บาตรแทนเรา เรียกได้ว่าเป็นการเอาความสะดวกเข้าว่า ดังนั้นความตั้งใจหรือเจตนาของผู้ทำเนี่ยจึงน้อยนั่นเองครับ แต่ก็ไม่เสมอไปนะครับ ขึ้นอยู่กับบุคคล ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ขึ้นอยู่กับเหตุผลด้วย เรื่องแบบนี้วัดว่าใครได้บุญมากบุญน้อยคงจะพูดยาก อย่างถ้าใช้วิธีใส่บาตรออนไลน์เพราะขี้เกียจไปใส่เองเนี้ย แบบนี้ความตั้งใจย่อมน้อยอย่างแน่นอนครับ ความสุขในการทำก็ย่อมน้อยตามไปด้วย แต่ถ้าเป็นผู้สูงอายุที่ไม่มีใครพาไปใส่บาตรหรือว่าผู้ป่วยนอนติดเตียงเนี่ย แต่มีเจตนาที่อยากจะใส่บาตรเป็นอย่างมาก จึงใช้วิธีการใส่บาตรแบบออนไลน์เพื่อให้ได้ทำบุญนะครับ พอได้ทำแล้วก็เกิดความสุขอย่างมาก แบบนี้เจตนาก็ย่อมแรงกว่า และแน่นอนครับว่าย่อมได้รับความสุขหรือบุญที่มากกว่าอย่างแน่นอน อย่างที่บอกไปนะครับว่าบุญก็คือความสุข ดังนั้นจะให้วัดว่าใครได้บุญมากบุญน้อยกันแบบเป๊ะๆ เหมือนกับการเอาไม้บรรทัดมาวัดแบบนั้นก็คงจะไม่ได้นะครับ เพราะบุญเนี่ยเกิดขึ้นจากจิตใจของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน ทำบุญด้วยเงินเท่ากัน วัดเดียวกัน เวลาเดียวกัน วิธีเดียวกัน แต่บุญของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะครับ เพราะเจตนาของแต่ละคนนั้นต่างกัน ความประณีตในการทำต่างกัน บุญไม่ใช่เรื่องของการซื้อขาย แต่เป็นเรื่องของความประณีตในการกระทำนั่นเองครับ ผมจะขอเล่าเรื่องบางอย่างที่ผมได้พบเห็นมาตั้งแต่เด็ก เพื่อให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ จะได้เข้าใจความประณีตในการทำบุญว่าเป็นอย่างไร รวมไปถึงจะได้เห็นวิวัฒนาการในการทำบุญในสังคมของบ้านเราเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง จะได้มองภาพได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะเล่าเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่เป็นแบบนี้ทุกคน หรือว่าทุกครอบครัวนะครับ แต่สำหรับตัวผมเองผ่านแบบนี้มาเห็นแบบนี้มา สมัยเมื่อตอนผมยังเด็กเนี่ย ตอนสมัยปู่ย่าตายายนะครับ เวลาพวกท่านทำบุญเนี่ย พวกท่านก็จะตื่นกันตั้งแต่เช้ามืด ประมาณสักตีสามตีสี่เพื่อไปจ่ายตลาดกัน เพื่อที่จะหาซื้อวัตถุดิบสิ่งของมาทำอาหาร สมัยก่อนตู้เย็นต่างจังหวัดก็คงไม่มีหรอกครับ ก็เลยไม่นิยมซื้อของมาเก็บกักตุนกันเอาไว้ มักจะไปจ่ายตลาดกันตั้งแต่เช้ามืดทุกวันมากกว่า พอกลับมาถึงบ้านก็จะจัดเตรียมข้าวของ แล้วคนในบ้านเนี่ยก็จะช่วยกันทำอาหารกันสักประมาณ 2-3 เมนู คนนั้นหั่นผักคนนี้จุดไฟ คือจะต้องช่วยกันหมดนะครับ เพื่อที่เตรียมอาหารให้ทันพระมา ถ้าไม่ช่วยกันเนี่ย ก็จะไม่ทันนะครับ เป็นบรรยากาศที่ดูเรียบง่ายนะครับ แต่พอผมนึกย้อนกลับไปเนี่ย ก็จะรู้สึกมีความสุขทุกครั้งนะครับ ที่ได้นึกถึง ทีนี้พอช่วยกันทำอาหารเสร็จแล้วนะครับก็จะตักแยกออกเป็น2ส่วน ส่วนแรกก็สำหรับใส่บาตรแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเอาไว้รับประทานกันในครอบครัว แล้วก็จะไม่มีใครกล้ากินก่อนด้วยนะครับจะต้องใส่บาตรให้เรียบร้อยก่อนทุกคนถึงจะกินกันได้ไม่งั้นจะโดนผู้หลักผู้ใหญ่ตำหนิหรือว่าว่าเอาถึงแม้จะแยกส่วนของที่เตรียมเอาไว้ใส่บาตรแล้วก็ตาม พอใกล้ถึงเวลาพระมาเนี่ยหนุ่มๆหรือเด็กๆนะครับก็จะช่วยกันยกสำรับไปหน้าบ้านแล้วก็รอพระ พอเห็นพระมาแต่ไกลๆเนี่ยก็จะตะโกนเรียกคนในบ้าน คนในบ้านนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หญิงหรือว่าเด็กเนี่ยก็จะเดินมาหน้าบ้านเพื่อใส่บาตรนะครับ พอใส่บาตรเสร็จนะครับพระให้พรเรียบร้อยเมื่อเรียบร้อยแล้วก็จะช่วยกันเนี่ยเก็บสำรับที่ใส่บาตรเนี่ยขึ้นบ้าน ทุกคนก็จะมีความสุขกันมากยิ่งผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยนะครับจะยิ้มกันอย่างมีความสุขเลยลูกหลานเวลาเห็นนะครับก็มีความสุขตามไปด้วย พอขึ้นบ้านแล้วนะครับถึงจะค่อยทานข้าวที่แยกเอาไว้กัน ถ้าเป็นวันพระที่ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะพิเศษหน่อยก็คือ จะไปกันที่วัดเลยเพราะว่าวันพระเนี่ยจะมีการเทศให้ฟังที่วัดด้วย ก็จะพาผู้เฒ่าผู้แก่นะครับไปฟังธรรมส่วนลูกๆหลานๆนะครับบางคนก็ไปฟังธรรมด้วยบางคนก็จะไปพบปะพูดคุยกันภายในวัดนะครับ แล้วถ้ายิ่งเป็นวันพระใหญ่หรือว่างานเทศกาลที่เกี่ยวกับ ศาสนานะครับอันนี้ก็จะยิ่งสนุกใหญ่เลยเป็นงานใหญ่ คราวนี้ทุกคนในหมู่บ้านเนี่ยก็จะช่วยกันทำอาหารกันเป็นหม้อใหญ่ๆ ไปช่วยกันทีก็เกือบกันทั้งหมู่บ้านเลยช่วยกันก็อิ่มบุญกันไป คือรู้สึกมีความสุขจากการที่ได้ช่วยงานในวัดนะครับ สมัยนั้นผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจหรอกครับว่าบุญน่ะคืออะไรคิดว่าการที่ได้ช่วยงานที่วัดเนี่ยก็ได้บุญด้วยก็ผู้หลักผู้ใหญ่จะสอนมาแบบนี้นะครับ ชีวิตในสมัยนั้นนะครับก็จะมีความเกี่ยวข้องกับวัดอยู่ตลอดแต่พอโตขึ้นมาเมื่อมาอยู่ที่กรุงเทพนะครับก็จะเห็นวิถีชีวิตผู้คนนั้นไม่เหมือนกัน ทุกคนต่างเร่งรีบอะไรก็รีบร้อนไปหมด แม้แต่การใส่บาตรก็จะเป็นการซื้อกับข้าวถุงไม่ก็ชุดใส่บาตรตามตลาดนะครับหรือสถานที่ใกล้วัดแต่ก็มีบ้างนะครับที่เห็นคนเวลาไปใส่บาตรเนี่ยขับรถมากันหลังรถเขาก็จะเตรียมกับข้าวมาใส่บาตรเองคิดว่าน่าจะทำมาจากที่บ้านนะครับแต่ก็เห็นน้อยครับไม่ค่อยมากพอสมัยนี้นะครับก็เปลี่ยนไปก็คือมีการใส่บาตรออนไลน์นั่นเองครับ สิ่งที่อยากให้สังเกตดูคนสมัยก่อนหรือคนสมัยโบราณเนี่ย เขาให้ความสำคัญกับเรื่องของการทำบุญมาก เขาจะทำด้วยความประณีตเขาจะทำด้วยความตั้งใจ ไม่ว่าจะใส่บาตรก็ดีหรือว่าเป็นงานบุญก็ดีนะครับเริ่มกันตั้งแต่การจัดเตรียมวัตถุดิบเลย จนถึงการใส่บาตรทำบุญซึ่งแตกต่างจากคนสมัยนี้แต่บางคนก็อาจจะถามว่า แล้วคนสมัยใหม่ที่จะต้องแข่งขันกันตลอดเวลา ชีวิตที่จะต้องเร่งรีบอย่างคนในกรุงเทพคนที่จะต้องทำงานตั้งแต่เช้า จะให้ไปทำแบบคนต่างจังหวัดหรือคนสมัยก่อนก็คงทำไม่ได้จะทำได้อย่างไรสังคมไม่เหมือนกันยุคสมัยก็ไม่เหมือนกัน จริงๆเหตุผลนี้ก็ถูกนะครับแต่ผมอยากขออธิบายแล้วให้มองอย่างนี้นะครับว่า อย่างที่บอกไปครับว่าถ้าเราเข้าใจหลักของการทำบุญและการเกิดบุญจริงๆว่าคืออะไรเราทำบุญไปเพื่ออะไรเราก็จะทำด้วยความประณีตเองเพราะอะไรครับเพราะเรารู้ว่าบุญคือความสุขของการได้กระทำความดี เกิดขึ้นจากเจตนาที่ดี เราทำไปเพื่อสละความยึดติดในจิตใจของตัวเองแน่นอนครับว่ายุคสมัยเปลี่ยนไปวิถีชีวิตเปลี่ยนไป ทุกอย่างเน้นความสะดวกขึ้นแต่ในการใส่บาตรหรือการทำบุญ คือการฝึกการให้ฝึกความเป็นผู้ให้ ฝึกให้เกิดความประณีตในจิตใจและในการกระทำ ฝึกให้เราเกิดความสุขในการสละสิ่งของ ฝึกให้เรารู้จักเป็นผู้ให้เพื่อให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับความสุข ลดความตระหนี่ถี่เหนียวในจิตใจของตัวเองลงแต่ถ้าเราสักแต่ทำให้เสร็จไปเอาความสะดวกเข้าว่าอย่างเดียว นั่นก็แสดงว่าไม่ใช่ทางที่พระพุทธเจ้าต้องการให้พวกเราเดินนะครับยุคสมัยที่เปลี่ยนไปทำให้ผู้คนหลงไปกับทางโลกมากยิ่งขึ้นจนหลงลืมหัวใจของหลักธรรมคำสอนไป ก็อยากให้คิดแล้วก็คำนึงถึงข้อนี้ด้วยครับ การใส่บาตรออนไลน์ก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับข้อดีก็คือเป็นทางเลือกให้กับคนที่ไม่สามารถทำบุญได้จริงๆได้มีโอกาสทำบุญแต่ข้อเสียก็คือ ถ้าหากชาวพุทธเราทำแบบนี้จนกลายเป็นนิสัยเป็นเรื่องธรรมดาและคิดว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องความประณีตจากการทำย่อมค่อยๆสูญหายไป และจะหลงไปกับการแลกเปลี่ยนแทนเพราะคิดว่าเงินนั้นซื้อบุญได้แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ไม่ต่างอะไรกับการหว่านพืชเพื่อหวังผลเลย ดังนั้นก็ขอให้ลองพิจารณาดูถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียให้ดีด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่นำมาพูดคุยกันให้ได้ฟังกันครับก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ ผมก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำสอนของหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุนะครับว่า พระพุทธเจ้าสอนให้เราอยู่อย่างผู้ชนะ หมายความว่า ชนะต่อสิ่งที่มากระทบจิตใจ ไม่ให้สิ่งนั้นครอบงำย่ำยี ถ้าสิ่งนั้นไม่ครอบงำย่ำยีใจ เราก็คือผู้ชนะ ขอบคุณที่เข้ามารับฟังนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ